สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีในการแชร์หน้าจอใน Discord กันค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้ Discord ในการพูดคุยกับเพื่อนอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องแชร์จอใน Discord ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาบอกกันค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้วิธีการแชร์หน้าจอใน Discord แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์นะคะ ตัวแอปพลิเคชันนะคะของ Discord เนี่ยไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถกดผ่านลิงก์แล้วก็ไปเข้าสู่หน้า Discord พร้อมกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรานะคะเข้ามาที่ตัว Discord แล้วนะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าห้องในการพูดคุยของเราได้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นห้องชื่อว่าอะไรเพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยนะ อย่างอันนี้เนี่ยพลอยก็จะเข้าไปในห้องนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าร่วมการใช้เสียงเนาะพอเราเข้าร่วมไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะ ถ้ามีเพื่อนอยู่ในห้องค่ะ แล้วเราเนี่ยอยากแชร์หน้าจอในตัว Discord นะ ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นค่ะเพื่อนๆ มันจะมีแถบเครื่องมือตรงนี้เนาะ ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วทีนี้ค่ะก็จะมีคำว่าแชร์หน้าจอของคุณนะคะ เพื่อนๆก็กดคำว่าแชร์หน้าจอของคุณไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะมันก็จะเป็นการแชร์หน้าจอแล้วค่ะเพื่อนๆ จะมีการแชร์หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆในห้องของเราเนี่ยก็จะสามารถเห็นหน้าจอที่เราทำการแชร์ได้แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีการแชร์หน้าจอใน Discord เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆใน Discord มาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปของพลอยในวันนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย